สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่หกแล้วนะคะ มะแมจะเน้นแต่บน ดับสอนอบน ดับแต้มสอนอและแต้มรอสอนอและกลุ่มเลขไม่มาด้วยกันตรงโต๊ดเบิ้ลหาม ก่อนเข้าไปรับชม ช่วยกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มะแมราศีกันย์ทำคลิปใหม่ๆมาให้ท่านชมกันนะคะ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่มะแมทำด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สิบบนแอดภูไทยงวดนี้ตัดสี่นะคะ นักรบอิสระตัดหน่วยบนสี่ค่ะ เท่ากับว่างวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสนบนไม่มีสี่นะคะ สิบบนแอดพิมมี่ตัดเจ็ด ชบาของป้าแมวตัดหน่วยบนเจ็ด เท่ากับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสนบนไม่มีเจ็ดนะคะ ราหู งวดที่แล้วตัดสอนอบนสองออกหกหนึ่งผ่านนะคะ ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมราหูตัดสอนอบนสี่ค่ะ ชนชนชน หายแน่นอนค่ะ แต้มรอสอนอสูตรมะลิ งวดที่แล้วตัดแต้มหนึ่งและสามออกแปดหกหนึ่งแต้มห้าผ่านนะคะ และในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมมะลิตัดแต้มรอสอนอแต้มสามและแต้มเจ็ดค่ะ ตัวมาได้ตามหลักไม่ต้องสนแต้มนะคะ แต้มรสนสูตรมังกรฟ้า งวดที่แล้วตัดแต้มศูนย์ออกแปดหกหนึ่งแต้มห้าผ่านนะคะ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมมังกรฟ้าตัดแต้มรสนแต้มสี่ค่ะ หากดับชนเด่นให้เลือกเด่นนะคะ แต้มสอนอบนสูตรพิซซ่างวดที่แล้วตัดแต้มศูนย์และแต้มหกออกหกหนึ่งแต้มเจ็ดผ่านนะคะ ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพิซซ่าตัดแต้มสอนอบนแต้มเก้าค่ะ มังกรเขียว ดับสอนอบนงวดที่แล้วดับสองออกหกหนึ่งผ่านนะคะ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมมังกรเขียวตัดสอนอบนสามค่ะ มะเมีย รับกินสามตัวบนงวดที่แล้วหนึ่ง สี่ เจ็ด ออกแปด หก หนึ่งผ่านนะคะ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมมะเมียรับกินสอง ห้า แปด ไม่มาด้วยกันตรงโต๊ดเบิ้ลหามนะคะ สูตรมิ้ว งวดที่แล้วรับกินสี่ ห้า เจ็ด ออกแปด หก หนึ่งผ่านนะคะ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมมิ้ว รับกินสาม สี่ หก ไม่มาด้วยกันตรงโต๊ดเบิ้ลหามนะคะ สูตรระกา งวดที่แล้วรับกินสาม แปด เก้า ออกแปด หก หนึ่งผ่านนะคะ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมระการับกินสอง สาม เจ็ด ไม่มาด้วยกันตรงโต๊ดเบิ้ลหามค่ะ ดอกจิก งวดที่แล้วรับกินสอง สาม เจ็ด ออกแปด หก หนึ่งผ่านนะคะ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมดอกจิกรับกินสี่ ห้า เก้า ไม่มาด้วยกันตรงโต๊ดเบิ้ลหามนะคะ The World งวดที่แล้วรับกิน สี่ ห้า แปด ออก แปด หก หนึ่ง ผ่านนะคะ ในงวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม The World รับกิน สี่ ห้า แปด ไม่มาด้วยกัน ตรง โต๊ด เบิ้ลหามนะคะ ไข่มุก รับกินสอนอบนงวดที่แล้ว หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ออก หก หนึ่ง ผ่านนะคะ งวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ไข่มุก รับกิน สาม สาม เจ็ด เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด สาม ค่ะ พลอยดอกจิก งวดที่แล้วรับกิน ห้า ห้า เก้า เก้า ห้า เก้า เก้า ห้า ออก หก หนึ่ง ผ่านนะคะ และในงวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พลอยดอกจิก รับกิน สี่ สี่ แปด แปด สี่ แปด แปด สี่ ค่ะ The World งวดที่แล้วรับกิน แปด แปด เก้า เก้า แปด เก้า เก้า แปด ออก หก หนึ่ง ผ่านนะคะ งวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม The World รับกิน ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ นะคะ ดาวเรือง งวดที่แล้วรับกิน ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ออก หก หนึ่ง ผ่านนะคะ งวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ดาวเรือง รับกิน ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ค่ะ ดับร้อยสูตรอินทนิน งวดที่แล้วตัดร้อยห้ากับเจ็ดออก แปด หก หนึ่ง ผ่านนะคะ งวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม อินทนินตัดร้อยห้าและหกค่ะ หน่วยบนสูตรปีเสีย งวดที่แล้วตัดหน่วยห้าออก แปด หก หนึ่ง ผ่านนะคะ งวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ปีเสียตัดหน่วยบน เก้า ค่ะ หน่วยบนสูตรผักบุ้งงอก งวดที่แล้วตัดแปดออกแปดหกหนึ่งผ่านนะคะ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมผักบุ้งงอกตัดหน่วยบนเก้าชนปี่เซียะด้วยนะคะ หน่วยบนอั่งเปางวดที่แล้วตัดหน่วยบนสามออกแปดหกหนึ่งผ่านนะคะ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมอั่งเปาตัดหน่วยบนสามค่ะ เด่นรสนวินดี้งวดที่แล้วให้เด่นศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ดออกแปดหกหนึ่งผ่านนะคะ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมวินดี้ให้เด่นรสนศูนย์ สี่ ห้า หก และกลุ่มเลขหนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้าจะไม่มาด้วยกันตรงโต๊ดเบิ้ลหามนะคะ เด่นรสนอาจารย์วันชัยงวดที่แล้วให้เด่นสี่ หก แปด เก้าออกแปดหกหนึ่งผ่านนะคะ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมอาจารย์วันชัยให้เด่นศูนย์ ห้า เจ็ดและเก้าและกลุ่มเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปดจะไม่มาด้วยกันตรงโต๊ดเบิ้ลหามนะคะ แอด เค สิบสาม งวดที่แล้วสูตรแรกให้เด่นศูนย์ หนึ่ง สองออกแปดหกหนึ่งผ่านนะคะ ในงวดนี้ให้เด่นศูนย์ แปดและเก้าค่ะ และสูตรสอง แอด เค สิบสาม งวดที่แล้วให้เด่นห้า เจ็ด แปดออกแปดหกหนึ่งผ่านนะคะ และในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสูตรสองให้เด่นหนึ่ง สอง เก้าค่ะชนเก้านะคะถ้าไม่มาตัวชนให้จับตัวต่างทำคู่โต๊ดได้เลยค่ะ ข้อมูลที่มะแมนำมาเสนอนั้นหวังเพียงเพื่อให้ทุกท่านนำไปใช้ในการตัดคัดและวิเคราะห์ให้เหลือน้อยหางในการลงทุนจะได้ประหยัดทุนและไปเน้นชุดที่ใช่นะคะ หากท่านชอบช่วยกด Subscribe และกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้มะแมราศีกันย์ทำคลิปใหม่ๆมาให้ท่านชมกันอีกนะคะขอบคุณค่ะ